ได้กลิ่นอะไรตุดๆว่าเพื่อน
ไม่รู้แบบเพื่อนได้กลิ่นจากทางนู้นอ่ะเราไปดูกันไหม
ได้เพื่อน
อู้ เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
เฮ้ยพวกนายทำอะไรกันน่ะ
ทำอะไรกันน่ะ
แหมแหมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมแจ้งผอเลยนะครับ
ไม่มีนะ
เรียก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 
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวผมพาไป
อ้าว
เออ
คุกเลยนะครับ
อย่าผมพาไปคุกเลยนะครับแบบนี้ไม่ดีนะครับ
เออ
อ้าว
อยากหัวแตกไหม
โอ้อีก็โหดเกินผมกลัว้แล้ว
โอ
อย่าห้ามเอาไปบอกใครนะเนี่ย
ผม
ให้ลูกพี่กูเปิดนะเออ
ผมผมฟ้องครูได้ไหมครับ
เฮ้ยอย่า
เอ้ย
ไม่ได้นะ
อย่าตีผมครับพี่
พี่อย่าพี่ผมอย่าตี
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าตี
ผม
ออกโรงเรียนไม่ได้นะ
ผม
วันนี้ดีกว่าเพื่อนนี้ดีกว่าเพื่อน
อุ้ย ไปดีกว่าเพื่อน
อย่าให้รู้นะว่าบอกใครอย่านะ
นี่ครับบุหรี่นะครับส่งผลต่อ ระบบการหายใจอย่างไรเราไปดูกัน บุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่ธรรมดา จะส่งผลอย่างไรต่อระบบหายใจ และส่งผลอย่างไรต่อปอดดูกันครับ
มะเร็งปอดมีต้นกำเนิดมาจากเซลล์เยื่อบุหลอดลม ปอดที่ได้รับการระคายเคืองเป็นระยะเวลานานๆนะครับ ซึ่งอาจเกิดในบริเวณหลอดลมใหญ่ใกล้ขั้วปอด หรืออาจเกิดในหลอดลมแขนงเล็กๆส่วนปลายที่ไกลออกไปจากขั้วปอดก็ได้ บุหรี่ครับเป็นส่วนเอ้ยเป็นเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งปอดสูงถึงร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การสูบบุหรี่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเซลล์หลอดลม ทำให้เกิดการกลายพันธุ์เป็นเซลล์มะเร็งได้ ผู้ที่สูบบุหรี่จัดมีความเสี่ยงต่อโรคปอดมะเร็งมากกว่าผู้ที่ไม่สูบบุหรี่มากกว่าสิบเท่าครับ ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่สูบบุหรี่เป็นเป็นประจำจะมีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งปอดมากกว่าคนทั่วไปอย่างน้อยสองเท่า หากผู้ที่สูบบุหรี่จัด สัตว์เลยไอ้เหี้ย
ต่อเลยเอา
มึงถ่ายอยู่เนี่ย
อายุ
จัดสูบบุหรี่จะมีความเสี่ยง ต่อโรคมะเร็งปอดลดลงเรื่อยๆแต่กว่าจะลดลงจนเท่าคนที่ไม่สูบ บุหรี่จะต้องใช้เวลาสิบปีเลยนะครับ
ครับ
ต่อสิ
ไอ้เหี้ย
โรคปอดชื้นนะครับซึ่งเกิดจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้า เป็นเวลานานนะครับโดยสภาวะ โดยสภาวะที่ปอดเกิด การอักเสบติดเชื้ออาจเกิดได้จากเชื้อได้แก่ ไวรัสแบคทีเรียเชื้อราส่วนมากพบในเด็กและผู้สูงอายุสามารถเกิดได้ทุกฤดูกาล แต่พบมากในช่วงฤดูหนาวซึ่งสามารถติดต่อได้หลายทางไม่ว่าจะเป็นทางจมูกลำคอโดยมีระยะฟักตัว หนึ่งถึงสาม วัน อาจนานถึงเจ็ดสัปดาห์ในบางราย โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการสูบบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดี อาจทำให้เกิดโรคหลายๆและโรคเรื้อรังได้ต่างๆครับก็ขอจบการแค่นี้นะ
ขอบคุณครับ